ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะวันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่กันตรีจะพามาชมไม้มงคลโบราณอีกตัวหนึ่งนะคะที่ น่าสนใจนะคะแล้วก็ความสวยสวยมากเลยนะคะ นะ ไม้มงคลโบราณนี้ ปลูกได้ทั้งบนดินแล้วก็ในน้ำนะคะเพื่อนๆนะคะ ชื่อเขาชื่อว่าพัดโบกนะคะ ไม้มงคลโบราณตัวนี้ชื่อว่าพัดโบก สวยงามจริงๆ พัดโบกนะคะ อ่าซึ่งมีความเชื่อว่าใครปลูกแล้วนะคะก็จะพัด พัดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะแล้วก็จะพัดโบกสิ่งชั่วร้ายสิ่งที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตของเรานะคะแล้วก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ ซึ่งพัดโบกตัวนี้ เป็นก็ยังเป็นที่นิยมอยู่นะคะเพื่อนๆเนาะ ดูลักษณะใบเขานะคะข้างบนจะมีใบเขียวเข้มเป็นมันนะคะ เขียวเข้มเป็นมันอย่างนี้เลยคล้ายๆใบโพนะคะเพื่อนๆนะคะคล้ายใบโพเลยนะคะ พัดบก เขียวเข้มนะคะทุกใบเขียวเข้มใบเป็นมันเลยนะคะนี่ด้านบนนะคะ ตัวนี้ด้านบน ด้านบนนะคะ นี่ด้านบนด้านล่างด้านหลังก็จะมีริ้วนะคะเป็นริ้ว เป็นริ้วเป็นเส้นใบนะคะเพื่อนๆลองมาดู นะคะ พัดบก พัดบกนี่เป็นสิ่งมงคลนะคะเพื่อนๆเนาะ พัดบก แล้วต่อไปเป็นก้านนะคะก้านของเขาจะแข็งแรงมากเลยนะคะเพื่อนๆก้านแข็งเลยใช้บกอะไรได้นะคะ เป็นก้านที่แข็งแรง นะคะ ต้นพัดบก ต่อไปการปลูกนะคะการปลูกเราจะใช้ดินเหนียวนะเพื่อนๆนะปลูกลงไป นะคะแล้วใช้น้ำเป็นอ่างอ่างน้ำแบบนี้ นะคะใส่น้ำลงไปแล้วเขาเจริญเติบโตได้ดีนะคะ ใช้ดินเหนียวปลูกนะคะปลูกเข้าไปในอ่าง นะคะลองมาดูนะคะ ยิ่งได้น้ำเขาก็ยิ่งโตไวนะเพื่อนๆนะคะ ว่านถือว่าเป็นไม้มงคลโบราณอีกตัวหนึ่งนะคะ พัดบก สวยงามมากๆเลยนะคะเพื่อนๆลองมาดู อ่านี้เราก็แยกมานะคะ กระถางนี้ก็แยกมา พัดบก นี่นะคะ สวยงามมากเลยเพื่อนๆลองมาดู ต้นพัดบก